ใครทำใครได้อย่างเดียวบุญของใครบุญของคน
นี่ครับนี่ เอฟซีรอชมนะครับ ปูซานแล้วบอสเนี่ย
ปูแล้วครับ
นั้น
ปูแล้วบ่
ครับ
เออ
อ๋อจองไว้จองไว้เดี๋ยวบ่ทัน
พ่อให้ ไปเลยจ้ะ
อ่า
นะอย่าลำเอียงเด้อลำเอียงไม้เปล่าๆจะเกิดประโยชน์อะไร
พ่อพ่อแม่พ่อเดี๋ยวบ่ทันได้ดิ <laughs>
นะโน่น
คิดว่าคืนนี้
โอ้คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่
คนสิหลายครับนี่
หลายครับ
นี่เอาไปแล้วไม่เป็นไร
อืมคืนนี้คืนคืนสุดท้ายเนาะ
ทำสังฆทานเตรียมไว้เด้อโน่นโน่น
อืมคืนสุดท้ายมื้อนี้ครับคืนสุดท้าย พ่อฝากมาครับ
อ่าอยากเป็นพ่อพระแม่พระดูนำอะไรไปจีวรพร้อมสังฆทานถามว่าเท่าไหร่จ้ะราคาใจเช่นกันจ้ะอ่ายี่สิบบาทก็ทำได้ไปซื้อที่ร้านอ่า
นี่ครับพ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขายกันหลายครับนี่ มาเรียกซื้อเบิ่งเอานะครับ นี่ครับ งานก็
ตรงอ่า
หลายของขายหลาย
ที่ร้านพวกพันนั่นนะครับนะโอ้กระถางหนึ่งเนี่ยสี่ห้าหกร้อยนี่เอาไปเลยยี่สิบบาทพร้อมผ้าไตรใส่จีวร
เบิ่งกันดี อันนี้ครับเป็นส้ม เอ็มร้อยห้าสิบครับผู้ใด มีซื้อเขียนซื้อ มา
นะนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะดับเอ่อ
ย้อนกันไว้ครับ ชิงทองครับมื้อนี้ มีทองแจกพร้อม
นะเอ่อระดับมหานี่ก็รอรอรับบุญอยู่
นี่คือนี้มีทองทองแจกพร้อมครับ เขียน ชื่อที่อยู่ใส่ฝาเอ็มร้อย
จะแจกบุญด้วยคำคาถาบทคติ
ให้ดีๆครับ
เอาเข้าไปเลย
แล้วก็ภาวนาดีๆครับนี่
นะ
อ่าแจกทองคืนนี้แจกทองครับ
เออ เอออธิษฐานเสร็จไปถวายสังฆทานอุ้มผ้าไตรไปด้วยเอาจัดชุดใหญ่ไปเลย
นี่ครับ แจกทองสามเส้นครับคืนนี้ ครับเฝ้าเขียนซื้อกันเถอะครับมื้อนี้
ยี่สิบบาทไปไหวไหม
เฝ้าเขียนซื้อกัน
นะ
เนี่ยเอามาย้อนกันครับคืนนี้
เออ ชี้ทางออกบอกทางบุญแล้วเด้ออย่ามัวลังเลสิ่งคิดลังเลใจประสงค์สิ่งใดให้อธิษฐาน
นี่ครับแจกทองแน่นอน เอ็มร้อยห้าสิบนะครับแจกทอง ผู้โชคดีได้รับทองครับ นี่ฝาเอ็มร้อยของเรา
อ้าวทางโน้นเรียกหน่อยจ้ะเออสังฆทานนั่นนะ
นะฮะ เฝ้าเขียนซื้อครับเฝ้าเขียนซื้อเด้อ เขียนซื้อพับใส่
นั่นแหละจะเข้าไปลูก
ฝาเอ็มร้อยของเราครับจะได้เอามาย้อนใส่
เออยังไงยังไงก็มาด้วยกันกลับพร้อมกันอยู่นี้เรามาก่อนได้ก่อนรถมาคันเดียวกัน
ตู้ครับ บรรยากาศ พ่อค้าแม่ขาย
ยังไงก็ต้องรอกันอยู่ดี
หลายๆครับเตรียมเงินใส่กระเป๋ามาหลายๆครับมาเดินเที่ยวดูงาน
นะ เออ ว่าไงครับ
อ่า
อ๋อจะสร้างกระเบื้อง
ร้านทะเลรองทะเลรอง นี่
เหรอ เอาเอาทำเป็นคู่นะกรรมการ
ร้านทะเลดองก็มี
นั่นแหละยกมาทั้งคู่กระเบื้องเครื่องมุงบังนั่นแหละจ้ะนี่
บรรยากาศอ้อ ครับ
มามุงบังแดดบังฝนให้ได้
เบิ้ง อ่าพาเบิ้งบรรยากาศ
นะ ฝนจะตกแดดจะออกดาวหมอกก็จะลง
เดินไปเรื่อยๆครับ นี่เอฟซี เอฟ ซี รุ่นน้อยฮะนี่
ก็ต้องมีหลังคา เป็นกระเบื้องเครื่องมุงบังเนี่ยหลังคาโบสถ์จะเนี่ยบ้านเราไม่ได้ใช้อย่างนี้หรอกเราใช้แผ่นซีใช่ไหมโน่นหรือหลังคาโบสถ์หลังคาศาลาไหม
ร้านขนม เค้กขนมเบี้ยง
เออว่าไงคุณแม่
มีของกิน
ตรงยังคาใจอยู่
พกตังมาหลายๆมื้อนี้คือนี่พกตังมาหลายครับ อ่าอันนี้ก็เป็นราดหน้า
จ้า
นี่ครับโอ้โหน่าอร่อยมากครับนี่ นี่ครับ
อยากจะญาติไปแต่
มีกรอบมีกรอบนี่ครับ
อายุจนจบ นะ
เบิ้งน่าแซ่บดีเด่นโอ้ถ้วยทองอย่างดีเลยคุณ ถ้วยทองใส่ถ้วยทองอย่างดี นะฮะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
ขาหมูใครชอบ
เจ็ดสิบสี่
ของมันมาทางนี้ครับนี่
ปีหน้าไปแล้วนะจะบอกให้
ยั่วๆเลยนะเนี่ย ดูแม่ค้าของเราน่ารัก
ไม่ใช่ไปเป็นเลขใหม่เจ็ดสิบห้า
ยิ้มเจียมบิ้มเลยครับ คืนนี้พบกันได้ครับมาเลยครับ
ให้อยู่ถึงร้อยปี
วัดนากลางของเรามีอาหารกินเยอะแยะไปหมดเลย
ลูกกับหลาน
นะฮะ
เอา ไม่ทรมานหรอกมีหมอ
นะครับเดินพาเดินดูเรื่อยๆครับ
บอกร้อยปีทรมานไม่ทรมานหรอกไม่ต้องอาศัยหมอ แม่พยายามเดินไปจะเอาขุดแปลงเป็นเต็มเป็นแปลงพรวนดินแล้วก็ปลูกผักเช้ามาจะได้มีอะไรทำออกกำลังกาย
อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นนะครับร้านลูกชิ้นทอดของเรานะฮะ
เออแล้วก็เอาผักนั่นแหละอาจารย์เดี๋ยวเชิญคุณแม่เสื้อขาวแม่ทรงสี
ร้านลูกชิ้นทอดของเรานะครับนี่น่าอร่อย
นะเออพระป่าลอยฟ้านั่นเนี่ยสร้างมหาเจดีย์
มากนะฮะ
นะอุ้ยคุณแม่มาแล้วบอกเจ้าทำบุญ
เอา ทำบุญเรื่องโบสถ์
มะขามเทศ
นะเดี๋ยวเชิญ
ทำบุญด้วยโบสถ์รับรับน้ำแม่นะนั่นน่ะ
มะขามเทศก็มี นี่มะขามเทศแดงๆฝักใหญ่ๆ
เรื่อยเรื่อยเรื่อย อ่าราชบูชาเจ็ดพญานาคราช
นี่ นี่มะขามเทศจากที่ไหนครับเนี่ย
เอ อสาธุเออเราหย่อนแต่ก็แล้ว
แม่
แม่เนาะ
โนนไทยมะขามเทศจากโนนไทยนะครับ
ว่าเป็นพญานาคราชเด้อแม่อธิษฐานเอาเด้อแม่เด้อ
นี่ ใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ
ยกมือใส่หัวแล้วก็วางลงยมแม่ สั่งพญานาคราชเป็นเจ็ดพญานาคราชยี่สิบบาท
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยบาร์บีคิวเนาะ
มันว่าก็ได้สั่งไปบุญน้ำกัน
บาร์บีคิวครับบาร์บีคิวเหรอดู
อ่าพระป่าลอยฟ้ายมแม่มาพลาดก็ได้ขอจักน้อยเนี่ย
สีสันน่ารับประทานจริงๆเด้อมาเด้อครับพี่น้องเด้อ
บ่หลายแล้วก็จะหาใบแม่ว่า
มาเบิ่งครับมากินน้ำกันนี่
เอออยากกินพระป่าลอยฟ้าจะหาใบแม่เอ้ยสา
เป็นเนื้อเนื้อไม้ละสิบบาท
ธุขออยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บจะ
สิบบาททุกไม้ค่ะ
สิบบาททุกไม้ครับ
ได้ใกล้ความไข่จะได้มี
หมูไก่ปลา
ขอให้มั่งมีเจริญสีสุขแต่ละนะแม่เนาะ
มีทุกรสทุกรสชาตินะฮะอันนี้ก็มี
สาธุสาธุ อ่าอากาศ
มะม่วงตามฤดูกาลนะฮะ
เข้ามาในเขตมหาบุญของเราเข้ามาเขตลานบุญของเรา ไหว้พระไหว้เจ้าไหว้พระพุทธรูปแตะทองพระพุทธรูปกันซะก่อนคุณโยมอ้าวอากาศจะเป็นอย่างที่นบาดนี่เนาะ เออถือว่าอากาศดีคุณโยมไม่ร้อน
พาเดินเข้าดู รอบๆบรรยากาศในงาน
ไม่ร้อนอากาศเป็นดีๆแบบนี้นี่สบายใจได้ไม่ร้อน
โอ้ยเปิดเพลงครับ
มาทำบุญก็สบายจิตสบายใจฉะนั้นท่านใดท่านใดมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพรต้อนรับเข้าสู่อาณาเขตของมหาบุญมหากุศล งานประจำปีวัดนาใหญ่ของเรางานพิธียกเจ้าฟ้าจะมีขึ้นในช่วงห้องเวลาค่ำๆเวลาเก้านาฬิกาสิบห้านาที
นะครับนี่เป็นน้ำร้านน้ำปั่นนะฮะร้านน้ำน้ำปั่นนะฮะ
อันนี้ช่องไหนคะ
ช่องห่อข้าวใหญ่ครับผม
อะไรนะคะ
ห่อข้าวใหญ่ Channel ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ข่าวลือว่าอาจารย์
อะไรนะคะ
ห่อข้าวใหญ่ Channel
เอาข่าวลือ โอ้ไม่น่าใช่แล้วแต่ว่าอาจารย์หมู
ฝากร้านมะพร้าวปั่นไอติมด้วยนะคะ
ข่าวลือว่าอาจารย์หมูน็อกไปแล้วเพิ่งตื่นว่าอย่างนั้น
ร้านมะพร้าวปั่นไอติมนะครับนี่นี่ครับตามเบอร์เลยครับ
เออ
นี่แม่ค้าของเราน่ารักนะครับ
ไม่เป็นไรเราคุณโยม
รับ
หวาน
เนาะ
สักแก้วไหมคะ
แต่ตอนช่วงเย็นนี้เราก็จะได้
อืม นี่ครับ
รับสักแก้วไหมคะ
มีงานต้อนรับสายทานสายบุญมาอีกเพิ่ม
ไม่เป็นไรครับไม่ได้ถือตังค์ลงมาด้วย <laughs>
มาอีกมากมายใครเดินผ่านไป
เดี๋ยวไว้
มะพร้าวปั่นไอ
ผ่านมาพระป่า
รอบหน้า
ติมไหม
เอาไว้
ลอยฟ้าอย่า
คะ
รอบหน้าครับผม
พลาดเด้อ
เออ
ซอยแตะซอยวิ่งซอยต่อซอยซอยเติมอ่าอ่าสาธุเอารับเพื่อนแม่โยมจ๋าเออสาธุนี่ประโยชน์ใจจะอยู่อดใจไม่ไหวเดินผ่านไปมาเห็นพระป่าลอยฟ้า
นะครับเดินพาเดินดูครับ ร้านค้ากันเยอะเลยครับ ของกินเยอะแยะโอ
จุดตองคนละใบสอง้ใบที่โยมแม่ค้าแม่ขายมันยังตรงดิ่งมาเลย
นี่ ปลาปลาปลาครับ
ขอเห็นน้ำแน่ขอร่วมน้ำแน่
มาตักปลากันได้มาตักปลาด้วยครับเนี่ย
ร่วมสร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่ของเราพระมหาเจดีย์ศรีมงคลเบศทองเย็นแล้วขออนุโมทนาสาธุเด้อขออยู่เย็นเป็นสุขดีแม่ความเจ็บไม่ได้ใกล้ความไข้จะได้มีขอให้มั่งมีสีสุขเจริญทุกสิ่งทุกการ
นี่ครับ ร้าน ขนมครับนี่เขาเรียกว่าขนมอะไรครับเนี่ย
ศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาถึงก็จะลืมนึกเชิญเรื่องบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านซ้ายมือของท่าน
โอ้ทอดใหม่ๆกรอบๆเลยครับ นี่
จากนั้นก็เลือกสรรหามองดูกองบุญต่างๆที่ขึ้น
น่าอร่อยรีบๆมาครับเดี๋ยวหมดก่อนไม่ทันนะฮะ
ทำบุญพระประจำวันเกิดถวายของที่ดินวัดตารางวาละยี่สิบบาท
นี่ นี่ครับดู
ด้วยโยม
ทอดกรอบๆใหม่ๆขึ้นจากเตา
ด้วยยี่สิบบาทสามสิบบาทตามกำลังศรัทธา
ร้อนๆนะฮะแล้ว
นี่เขาเรียกว่าไปที่พระป่าลอยฟ้าก็มีถวายสังฆทานก็มา
นี่ครับหอยทอดหอยทอดผัดไทยก็มี
สร้างพระยานาคราชก็มีอีกฉะนั้นก็เลือกสรรสรรหากันดูคุณโยมร่วมด้วยช่วยก่อสร้างกุศลกันสิ่งละอันพละน้อยก่อเกิดเป็นพระอานิสงส์ใหญ่
หอยทอดผัดไทยนะครับ
อ้าวใจย่างมาตอนนี้ลำบากพระลำบาก
อ้าวมาอีกแล้วอย่าเลยนะจ๊ะ
มีเคสโทรโทรศัพท์ต่อจุงต่อแตก มาเปลี่ยนได้นะครับนี่
อย่าละอย่าเลยทางด้านกองอำนวยการด้วยเด้อ
โอ้โห
เอารถเก๋งมาไม่มีเด้อเลยเด้อครับเพราะว่าเรามีป้องกันไว้เรียบร้อย
ติมอะค่ะ มันก็จะเป็นมะพร้าวปั่นธรรมดาแหละ แต่ก็จะเป็นแบบเป็นเนื้อไอติมอะ
บุญใต้โต๊ะลงกันครับ
เป็นเนื้อไอติมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยว
โอ้ไม่เคยเห็นเคยดูต้องดูร้านนี้ครับวันนี้
เอา เอาไม่กลัวอ้วนหรือไงครับคุณพี่
พี่เดี๋ยวพี่เขาจะทำสาธิตนะครับให้ดูเลยนะครับสดๆเลยครับนี่ครับ
เล่นสองห่อสามห่อนะแม่คุณเลยแต่กระดูกทันเส้นเปื้อนหมดเลย
แม่ค้าก็สองคืนแล้วก็จะแบบเบอร์เบอร์นิดนึงนะ
เบอร์เบอร์หน่อยคืนนี้คืนเยอะไหมครับเมื่อคืน
อ๋อรู้จะมาให้เรานั่นเลย
เมื่อคืนนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะแต่ก็
โรงทานวัดนาใหญ่
อืม
เรื่อยๆ
ของเราไม่ธรรมดาคุณ
เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
โยมเป็นทุกเวลา
แต่ว่าคืนนี้
คืนนี้แหละ
คาดว่าน่าจะอายะ
ที่ก็มีเลยบาทเข้ามา
ค่ะ เต็มแน่นอน
เต็มแน่นอนนะครับนี่
แต่ทุกบ่ายสองบ่ายสามก็ยังมีโรงทานมาเสริมมาต่อมาก่อบุญกันอีกอย่างไรก็ตามเราก็ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมกันสร้างโรงทานถือว่าเป็นทานบารมีถือว่าเป็นทานการกุศลให้กับศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมบุญในวัดนาใหญ่ได้ร่วมกันกินได้ร่วมกันขบกันเคี้ยวของอร่อยที่ท่านนำมาได้ข่าวว่าห้าสิบโรงทานพร้อมพระเจ้าบุญชื่นอีกเยอะนี่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่
นะครับดูวิธีการทำนะ เดี๋ยวให้ภาพบรรยายไปเลยนะครับ
เราคือมาประทันเพราะว่าเต็มเลยบอกแล้วให้มาเร็ว
บุญโขท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมช่วยกันสนับสนุนงานบุญครั้งนี้ให้ไม่หิวไม่อดไม่อยากนะคุณโยมนะมีในด้านที่ร่วมกันโรงทานขออนุโมทนาสาธุมาณที่นี้
สายหวานสายหวานรีบๆมาเด้อครับสายหวานนะครับนี่
เอาสารให้น้องไอ้สารเย็นนะใช่ใช่
ด้วย โรงทานมีหลายรูปหลายแบบหลายอันหลายชิ้นคุณโยมมีทุกๆแบบเลยข้าวเหนียวส้มตำปลาทูทอดก็มีขนมปังขนมจีบขนมซาลาเปาก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บมีหมดเลยคุณโยมน้ำอุ่นน้ำหวาน
แม่ค้าก็
ของทานเล่นของทานขบเคี้ยวของมีโรงทาน
ฟัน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 โอ้โหน่ารับประทานจริงๆครับ
ให้ศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมบุญกันได้ร่วมกัน เกิดไม่ยากคุณโยมของคุณโยมสาธุชนด้วย โดยเฉพาะกับคณะกรรมการของเราโอ้โห ความสำราญน้ำก็ดีป่าก็ดีอาหารก็ดีก็ดี โดยร่วมด้วยก่อสร้างร่วมกันโยม ขออนุโมทนาขออนุโมทนาสาธุ
นะครับร้านตั้งอยู่ทางเข้าวัดเลยนะครับ
กับโรงทานมาที่ด้วย บางท่านก็ไม่ได้ว่าจ้างจ้างมาคุณโยม
ถ้าใครสนใจสายหวานนะฮะอันนี้สายหวาน
มาลงทะเบียนไว้เป็นเดือนเลยบางท่าน
ทางเข้าวัดเลย นี่
เดินทางมาจากหลายที่
ลูกค้าก็เดินเข้ามาเต็มเลยครับนี่
โดยเฉพาะพี่น้องชาวโรงงานหลายจุดหลายที่ก็มาฉลองมามีแสดงความจดจำจิตจำนงมุ่งหมายอยากร่วมด้วยช่วยก่อเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการสร้างบุญ
เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จ้าง ไม่ได้จ้างมา
นี่
นั่นก็คือโรงทานคุณโยมขออนุโมทนาสาธุ
พี่เขาช่วยโปรโมทให้ พี่เข้ามากับหมอลำไหม พี่มากับหมอลำไหม
อ๋อไม่ใช่เจ้า
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
เอามามาเอง
ใช่
ข่าวลือว่าเจ้าหัวจะตื่นสิ
โอ้ยไม่
โอ้ ย
อันคนปูศาสตร์นะ
นี่
เจ้าอันไปจองศาสตร์ละติใช่
นั่งก่อนท่านกาแฟอยู่นนเขาเมื่อกี้
ยืนเต้นหน้าห้างอย่างเดียว
ได้ได้อยู่ได้อยู่
มี
นะครับ
นี่
ที่บอก
อืม
อาศัยเขาเอาคืออีปู่ประทานแล้วนะคือเต็มเราแท้
อ่านเลย
นี่ครับน่ารับประทานมากครับอืม
อามาอีกแล้ วลงหน้าเราอยากเป็นสร้างเป็นบุญน้ำโยมเจ้เนาะ
น้ำลายไหลครับ นี่สายหวานนะสายหวานนะรีบมาแล้วฮะ
เห็นบุญคนนี้เห็นบุญเห็นทานน้ำ ขออนุโมทนาสาธุในประโยชน์เด้อบอก มีบอกน้ำแน่
เหมือนไอติมเลยเนาะ
พระนางก็ได้รับรับขอที่เรา
แล้วครับผมนี่พร้อมรับประทานพร้อมเสิร์ฟนะฮะ
กี่แก้วคะ
ครับลูกค้าของเรา
ได้แล้วค่ะ
มามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ใครอยากกินนะอยากลองอร่อยหอมอร่อยนะครับนี่
มะพร้าว
ตามเบอร์นี้เลยครับผม
มะพร้าวบ้านแพ้ว
มะพร้าวบ้านแพ้วโดยเฉพาะนะฮะ
อร่อย
โอ้โห
แก้ว อ๋ออีกแก้วหนึ่งใช่ไหม
ตั้งห้างมาแล้วเจ้าไฟไปเลย
ขอบคุณครับ